ช่วงนี้ในรายการเดี๋ยวคบคลับผมบอกว่าไม่อยากให้ซีเรียสเราไปดูดีกว่านะครับว่านานๆทีมีสักครั้งหนึ่งหลังจากที่ห่างหายกันไปแป๊บๆหนึ่งในเรื่องของ วี ไอ พี ท่านขุนสัปดาห์นี้เป็นใครหน้าตาเป็นยังไงแล้วทำไมต้องมาคุยกันกับท่านขุนได้รู้จักแน่นอนแล้วก็จบด้วยสบายๆในสไตล์ของท่านขุนก็คือไม่อยากให้เครียดกับคลิปกอล์ฟที่เล่นกันบนบ้านเล่นกันในบ้านเล่นกันยังไง มันสนุกแบบไหนไปเจอกันได้ครับ ผมว่าในช่วงนี้เองนะครับผมว่าในบรรดาการแข่งขันกอล์ฟรายการต่างๆน่าสำคัญที่สุดก็คือการแข่งขันระดับเยาวชนซึ่งวันนี้โอ้โหหลายๆการที่หลายๆหน่วยงานหลายๆองค์กรที่พยายามทำให้เยาวชนบ้านเรามีสีสันขึ้นมาและ สมาคมกอล์ฟแห่งประเทศไทยก็เช่นเดียวกันนะครับพยายามจัดกอล์ฟก็เรียกว่า ที เอ Golf Ranking Junior ในฤดูกาลแต่ละฤดูกาลออกมาเพื่อที่จะเก็บแต้มสะสมของน้องๆนักกอล์ฟเยาวชนเหล่านั้นเพื่อไปแข่งขันในรายการระดับนานาชาติและ วี ไอ พี วันนี้ที่จะมายืนคุยกับท่านขุนผมบอกว่าโอ้โหก่อนหน้านี้เธอเองก็ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นคว้าแชมป์ในของ ที จี เอ Golf Ranking และเขาว่ากว่านั้น อยู่อันดับต้นๆของตารางซะด้วยสวัสดีครับสวัสดีครับคุณน้องถือว่าหน้าตานี้คือน้องสุชินีนะครับงามขำหรือว่าน้องอิง
สวัสดีค่ะ <laughs> ค่ะ
น้องอิงเอง หน้าตาอย่างนี้แบบนี้ โอ้หุ่นใกล้เคียงกันเลยแต่ผมหล่อกว่าเพราะเขาเป็นผู้หญิง <laughs> อิงเอ่อ การเริ่มต้นเล่นกอล์ฟครั้งแรกเล่นยังไง
ก็คือ ตอนนั้นพ่อแม่ไปเที่ยวไปหาลุงที่ลูกเขาเล่นกอล์ฟทั้งสองคนนะคะก็คือ
ครับ อือฮึ
เนี่ยเห็นไม้เนี่ยเราเห็นลูกวางเนี่ยพี่เขาพักอยู่เราเราก็น่าสน
อยากตีเลย
อยากตีค่ะ
แล้วตีได้ไหมตีแบบจับกบปัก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 
ปั๊บตีตีก็ใช่ว่าไม่โดนพอลูกที่สามตีโดนเฮ้ยกีฬานี้มันน่าสนใจลูกมันอยู่เฉยๆ
อ่าฮะ ครับ
ทำไมเราตีไม่ไป
อือฮึ
แค่บอลเนี่ยเราตั้งเนี่ยเราเตะไปปุ๊บมันก็โดน
ครับ อ่าฮะ
แต่กอล์ฟลูกมันตั้งแค่เนี่ยเราตีไป เฮ้ยมันไม่โดนเออมันก็เลยเกิดการท้าทายขึ้น
เอ้มัน มันไม่โดน ก็คือครั้งแรกคล้ายๆน้องอิงที่มาเริ่มต้นกับกอล์ฟก็คือตีกอล์ฟไม่โดนเหมือนกับคนอื่นเขา
ไม่โดนค่ะ
แล้วหลังจากนั้นมีแรงบันดาลใจยังไง
ก็คือ เจอพวกโปรแหวนพี่อาร์มเนี่ยเห็นเราก็ติดตามกอล์ฟมาเรื่อยๆเราก็เห็นแบบเขาตีตีช็อตอย่างนี้ทำไมเขาตีเข้าธงแบบ
อือฮึ อือฮึ
ตีได้แชมป์ที่หนึ่งแบบ ภาพเหมือนแบบเราเราอยากเป็น <laughs> อยากอะ
อยาก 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 คือมองมองภาพลักษณ์ของพี่ๆในวงการก่อนหน้านี้ที่เป็นระดับทีมชาติระดับโปรที่ไปเล่นอยู่ในทัวร์ต่างๆก็รู้สึกว่า โอ้ใช่เลย
ใช่
วันหนึ่งฉันจะเป็นอย่างนั้นแน่นอน
ค่ะ
แล้ววันนี้ในระดับเยาวชนเล่นกอล์ฟมาแล้วประมาณกี่ปีครับน้องอิง
สองปีค่ะเพิ่งจะครบเป๊ะเลยค่ะ
สองปี เริ่มมาจากอ่าคลาสไหน
คลาส E เล่นแค่ครั้งเดียวแล้วก็ขึ้น D เลยค่ะ
โอ้ยยะนั่นหมายความว่าในการขึ้นแต่ละคลาสถ้าพี่ขุนเข้าใจก็คือลักษณะที่ว่า เราจะต้องทำแต้มสะสมแล้วก็สามารถที่จะเข้าไปอยู่ในช่วงรุ่นตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น
ค่ะ ค่ะแต่แต่คือเราเล่นแค่
ใช่ไหม
E ไฟเดียวแล้วเราอยากเจอรุ่นแข่งเพื่อหาประสบการณ์
นี่ นี่คือหมายความว่า ฉัน ฉันฉันแน่ฉันคิดว่าฉันฉันแน่นอนมากและฉันสามารถที่จะทำมันได้แค่นั้นเอง
ใช่
แล้ววันนี้อยู่ในคลาสไหนครับ
คลาส C girl ค่ะ แต่ว่าบางแมตช์ยังเล่น D girl อยู่
สี่คนนั้นหมายความว่าอายุประมาณเก้าขวบถึงสิบขวบประมาณนี้ใช่ไหม
ไม่ค่ะสิบเอ็ดถึงสิบสองค่ะ
สิบแล้วอ่ะสิบเอ็ดถึงสิบสอง
เพิ่งสิบขวบค่ะ
อ๋อแต่ว่าตอนเหมือนกับกระโดดขึ้นมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
ก็เหมือนโอ้โหเหมือนกับสอบข้ามชั้น
<laughs> ใช่ค่ะ
ง่ายๆวันนี้ผลงานในของหลายๆรายการที่เล่นอยู่ในรายการอะไรบ้างครับ
ก็มี ที จี ที จี เอ แล้วก็สมาคม ภาคตะวันออกแล้วก็
ครับ
รายการ เอ่อ True Vision ค่ะที
อือ
เจ จี เอฟ
แล้วที่ผมรู้มานะครับก็คือน้องอิงเอง ไม่นานนี้ในเดือนพฤศจิกายนใช่ไหม
ค่ะ
จะได้เป็นตัวแทนไปเล่นรายการนานาชาติในการอันบราทอสที่ประเทศอินเดีย
ใช่ค่ะ
เคยไปเล่นไหมรายการนานาชาติแบบนี้
ไม่เลยค่ะ ไม่เคยได้อะ
ความ แล้วความรู้สึกครั้งแรกที่บอกโอ้โห ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ฉันทำแล้วฉันได้เป็นแบบนี้คิดยังไง
ก็รู้สึกว่าตัวเองพัฒนาฝีมือมา แต่ไม่ใช่ว่าจะดีที่สุดแล้วเรายังเหลืออีกเยอะค่ะ
อือ เราต้องซ้อมใช่ไหม
ซ้อม
วันนี้ใครเป็นโค้ชครับ
ก็ตอนนี้ให้ลุงกล้วยนะคะ ลุงพ่อพี่อาร์มค่ะ
ครับก็อยู่ใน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 โครงการหรือว่าทีมของกิรเดช
ค่ะ
ของของโปรอาร์มอภิบาลรัตน์นะครับกิรเดชอภิบาลรัตน์ซึ่งสอนอยู่ที่สนามไดเกียรติธดา
ค่ะ
น้องอิงเองใช้เวลาในการซ้อมแต่ละวันเยอะไหมครับ
ทั้งวันค่ะ ตั้งแต่
ทั้งวัน
ตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสามทุ่ม
เอางี้ ง่ายๆ ตั้งแต่ตื่นมาทำอะไรก่อน
ตื่นมาอาบน้ำเตรียมพร้อมมาสนามกอล์ฟค่ะ
แล้วเรื่องการเรียนเรื่องอะไรพวกนี้ครับ
การเรียนตอนนี้ก็อยู่ในขั้นดีค่ะ
แล้วเวลาเรียนตอนไหนยังไงแต่ละวันสมมติว่าวันจันทร์ถึงวันศุกร์แน่นอนเราต้องไปโรงเรียน
ใช่ค่ะ
แล้วเราแบ่งเวลาในการเรียนกับการซ้อมแบบไหน
เราเรียนเข้าเรียนแปดโมงเช้าเลิกสามโมงครึ่ง
อือฮึ
ออกเสร็จปุ๊บเราไปรอพ่ออยู่บ้าน เราตีเก็บเสื้อผ้าอะไรไปสนามกอล์ฟเลยค่ะ
อืม คือหมายความว่าพอเลิกเรียน
ปุ๊บแล้วก็สนามกอล์ฟ
จิตใจก็จะอยู่กับลูกกอล์ฟลูกเล็กๆพร้อมกับถุงกอล์ฟของตัวเอง
ค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้ใช้อุปกรณ์กอล์ฟของแบรนด์อะไรของยี่ห้ออะไรเป็นหลัก
ก็ตอนนี้พัตเตอร์ใช้อยู่สกอตตี้ค่ะ
สกอตตี้รุ่นเดียวกับของไทเกอร์วูดสมัยก่อนๆที่อยู่ประมาณสัก หลายตังค์อยู่ตอนนั้น
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ เล่นรุ่นโอ้ใช้ของแพงนะเพิ่งนึกออกสกอตตี้คาเมรอน
<laughs> ค่ะ
ใช่ไหมแล้วชุดเหล็กอะครับ
ชุดเหล็กตอนนี้ใช้ของโปรแกนิกค่ะ ชุดเหล็กเด็กเลย
อืม ชุดของของเด็กอยู่
ค่ะ
แล้วมีโอกาสไหมที่เราเมื่อไหร่เราถึงจะเปลี่ยนไปเป็นใช้รุ่นมาตรฐานของ สมัครเล่นทั่วไป
มี มีค่ะ มี
รออายุ
อยู่รออายุแล้วฝีมือค่ะ
ช่วงอายุ เพราะนั้นหมายความว่า ของอุปกรณ์กอล์ฟของนักกอล์ฟเยาวชนหรือของสมัครเล่นก้านยาวมันไม่เท่ากันใช่ไหม
ไม่เท่ากันค่ะ
อือฮึ
เราต้องปรับก้านให้เข้ากับตัวเรา
ใช่
ค่ะ
นั่นคือต้องไป fitting อยู่แล้ว
fitting ค่ะ fitting fitting ทั้งชุด
และเออ แน่นอนนะครับมาถึงระดับนี้ผมก็เชื่อว่าทุกคนเองในที่ในแฟนรายการ The Golf Club ก็คงจะรู้ว่าน้องๆหน้าตาแบบนี้หุ่นแบบนี้รวมถึงผลงานระดับนี้ระยะเล่นแต่ละอย่างเป็นยังไงไรอยู่ประมาณระยะเท่าไหร่
สองร้อยห้าสิบค่ะตอนนี้
สองร้อยห้าสิบนี่โอ้โห ท่านขุนยังได้แค่สองร้อยยี่สิบ เหล็ก
ค่ะ
เหล็กเอาเหล็กกลางๆเหล็กเจ็ด
เหล็กเจ็ดตอนนี้ไลท์ได้อยู่ร้อยสามสิบร้อยสามสิบห้าร้อยสี่สิบค่ะ
ก็ถือว่าเป็นมาตรฐาน
มาตรฐานค่ะ
นะฮะแล้วก็คิดว่าในการเล่นของตัวเอง มันมีอะไรที่มันสามารถที่จะทำให้เราทำแต้มได้ง่ายแบบอะไรที่ช่ำชองที่สุด
เออ ลูก driver ค่ะได้ไปจ่อกิน
ในว่า แม่น
แม่นมากค่ะ
ตรง
ตรง
เคยไหมได้แล้วเฮ้ย เฮ้ยมีไหม เฮ้ย
ก็คือได้
ฟอ มีมีไหมมีไหม
<laughs> ก็ตอนเริ่มเล่นนะคะ
เหรอครับมีแต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วค่ะ
นะฮะในในสิ่งเหล่านี้ ได้รับการถ่ายทอดวิชาจากจากโปรอาร์มหรือว่าจากคุณพ่อของโปรอาร์มเท่าที่รู้มาตรงนั้นก็มีการปรับเปลี่ยนอะไรบ้าง
เป็น ก็เรื่องวงสวิงค่ะ เรื่องการถ่ายน้ำหนัก เรื่องเข้าบอลค่ะ
ต่อรอบต่อสิบแปดหลุม ในการพัดในการ stroke putt เฉลี่ยประมาณสักเท่าไหร่
เออสิบแปดหลุมใช่ไหมคะก็
สามพัตเพียบ
ไม่โอ้โหไม่มีค่ะ
สี่พัตก็มี
ไม่มี
ห้าพัตหกพัตไปเลย
No <laughs> ก็เฉลี่ยอยู่ประมาณหนึ่งถึงสองพัตไม่มีเกินนี้ค่ะ
อือฮึสามพัตน้อยมาก
น้อยมากน้อยที่จะเสียมาก
ก็นั่น ก็นั่นหมายความว่าในการเล่นแต่ละครั้งเราต้องมุ่งมั่นกับสิ่งบนกรีนเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ว่าจะไปเขี่ยๆเล่นก็นับเป็นแต้มใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพราะว่าผมเองก็เล่นกอล์ฟไม่เป็นนะครับเพราะว่าเล่นกันยังไงก็นับเขี่ยไปเขี่ยมาก็นับกี่ทีฮะ
ฮะเขี่ยไปเขี่ยมาก็นับ stroke ที่พัตเตอร์เราโดน
<laughs> แต่ตกนี้ก็โดนทีหนึ่ง
<laughs> ค่ะ
อาทีนี้ วันนี้เป้าหมายจริงๆในอนาคตของเราเรามองไปถึงระดับไหน
ระดับโปรเล่นเข้าในพวก แอล พี จี เอ ทัวร์เข้าเล่นในต่างประเทศ คือเข้าไปเล่นให้ในแบบ ให้ได้สูงที่สุดที่เราจะทำได้ค่ะ
คือณจุดจุดหนึ่งที่เราจะก้าวไปถึงตรงนั้นได้
ใช่ค่ะ
แค่นั้นแล้วก็จะไม่ย่อท้อ
ไม่ย่อท้อค่ะ
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแดดจะออกอ่าน้ำตาจะไหลกรุงเทพน้ำจะท่วม เราก็ไม่ยอม
ไม่ยอม
ในเขื่อนอยู่ไม่มีน้ำ ทำข้าว ไม่ได้ปลูกข้าวไม่ได้เราก็ไม่ยอมเราก็จะเล่นกอล์ฟเพราะสนามได้เรายังอยู่เหมือนเดิม
ไม่ยอมว่าจะเล่น ใช่ค่ะ
<laughs> และนี่คือ ผมบอกว่านี่คือความรู้สึกที่น้องคนหนึ่งมีความมุ่งมั่นกันในเกมกอล์ฟแต่ยังอีกคำถามหนึ่ง เมื่อเราได้ไปเล่นนานาชาติครั้งแรกรายการอันบราทอที่อินเดีย
ค่ะ
เราต้องเตรียมพร้อมยังไงบ้าง
ก็คือเรื่องอาหารแล้วว่าการเตรียมพร้อมร่างกายว่าเราพร้อมจะเล่นในแมตช์นั้นหรือเปล่า ค่ะแล้วก็คือการวางแผนแล้วคือเราไปออกรอบเนี้ยเราต้องดูพวก layout speed green
อือฮึ
ค่ะแล้วก็พวกสิ่งอุปสรรคอะไรอย่างเงี้ยคือเราต้องเตรียมเพื่อเข้าไปเล่นเราหวังถึงขั้นที่ติดอันดับ
อือฮึ
top สิบค่ะ
นั่นคือสิ่งทุกครั้งเวลาเราลงสนาม
ใช่ค่ะ
มุ่งมั่นเหลือเกินว่าต้องขนาดนั้นเคยผิดหวังไหมครับตั้งแต่เล่นมา
ค่ะ เคยครับมีมีบ้าง
ร้องไห้
ไม่ไม่ค่ะ
ที่มุกบอก
โอ้ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ
<laughs> ฉันเกิดอะไรขึ้น <laughs> ฉันทำไมทำไม่ได้ไม่มีนะไม่มีเราเป็นคนแล้วตกลงเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ไม่มีค่ะไม่มี เขาก็ผู้หญิงค่ะ
ผู้หญิง <laughs> ยิ้มยิ้มเป็นผู้หญิงนะยะ
เป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิงนะคะ
ไหนลองทำนี้ แน่นอนนะครับและก็นี่คือความรู้สึกเล็กๆน้อยๆกับนักกอล์ฟเยาวชนคนหนึ่งหรือว่าน้องอิงซึ่งในแวดวงของนักกอล์ฟเยาวชนเองในระดับเล็กๆสิบเอ็ด สิบสอง เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองก็รู้จักกันดีอยู่แล้วส่วนมากก็จะเล่นด้วยกัน
ค่ะ
ทำให้วันนี้เราได้รู้ว่านักกอล์ฟเยาวชนของเราเองนะครับวันนี้มีการเติบโตไปในระดับขั้นต่างๆเยอะแยะมากมายแล้วก็จะก้าวไปสู่ในอนาคตเช่นติดระดับเล่นในการใหญ่ๆอย่าง Junior World นั่นก็คือเราก็มีความฝันเช่นเดียวกัน
มีความฝัน
แล้วก็แม้แต่เอเชียแปซิฟิกรวมถึงอนาคตความเป็นทีมชาติเราก็ฝันเช่นเดียวกัน
ใช่
และก็นี่คือสิ่งดีๆในรายการ The Golf Club กับความรู้สึกดีๆของนักกอล์ฟคนหนึ่งที่เป็นเยาวชนกับกีฬากอล์ฟที่วันนี้เขาบอกว่าเล่นแล้วสุขสันต์มากขอบคุณมากครับคุณน้องอิงครับ
ขอบคุณค่ะ
มิงเอาผู้หญิงนะ
Hole number one is a lovely par three over water to a nice little island green. You definitely don't want to be short.
Oh, we're good. Oh! Oh no, he's in the water! Are you kidding me? Wow! <laughs> After backyard hole number one, I'm sitting at plus one, Corey at plus two, Cody and Cobes tied at plus four, Gare plus nine. Headed to hole number two. Here we go.
นั่นคือเรื่องราวในแวดวงของกีฬากอล์ฟรายการ The Golf Club กับท่านขุนในสัปดาห์นี้ดูแล้วมีความสุขดูแล้วยิ้มยิ้มแล้วมีความสุขแล้วก็หันมาใช้ชีวิตในครอบครัวอย่างมีความสุขเราทำดีได้ทุกวันผมบอกแล้วว่าทำดีกันได้ทุกวันแต่วันนี้ใน ว่ากันแล้วถ้าเราสร้างกฎแต่เราไม่มีระเบียบมันก็แค่นั้นเอง วันนี้ถ้าลองไปเดินซื้อลอตเตอรี่ดูนะครับเมื่อก่อนนี่เขียนเสือวัวกลัวกลัวกันจังกลัวโดนจับกลัวโดนปรับกลัวโดนสารพัดแต่วันนี้ลอตเตอรี่เริ่มขายราคาอย่างน้อยก็ห้าบาทเกินแล้วนะครับแปดสิบห้าบาทหกสิบบาทไม่มีเก้าสิบบาทหรือว่าเหมาสามใบร้อยก็ไม่มีนี่ก็คือถึงเวลาหรือยังที่เราจะจริงจังกับสังคมช่วยกันดูช่วยกันแจ้งจับว่า ผมไม่ได้บอกว่าคนขายเขาผิดแต่เมื่อของมันมาแพงมันก็ต้องไปดูว่ายี่ปัว เป็นคนแบบไหนเพราะนั้นใครก็ได้ที่จัดการเรื่องนี้ก็ไปดูว่ายี่ปัวก็ทำถูกหรือทำผิดว่าโอ้โหเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ขนาดไหนถึงมาบีบเอาคนเล็กๆน้อยๆต้องมาขายแพงเกินราคาในขณะเดียวกันสังคมต้องอยู่ด้วยกันได้วันนี้ในตลาดบางอย่างเองก็จะมีนู่นมีนี่นั่นขายกันเยอะแยะมากมายแบ่งกันขายแบ่งกันกินแล้วคุณจะรู้ว่าตลาดมีความสุขคนนี้ขายข้าวมันไก่คนนี้ขายกาแฟคนนี้ขายขนมแต่ไม่ใช่หนึ่งคนไปรวบยอดหมดเพื่อทั้งๆที่ หลายๆอย่างมันอยู่มาก่อนหน้านี้มันเป็นยังไงวันนี้อย่าเห็นแก่ได้ให้เห็นแก่บอกว่าเพื่อส่วนรวมเพื่อสังคมแล้วแบ่งสรรปันส่วนในเรื่องรายได้แล้วคุณจะรู้บอกว่า โลกใบนี้น่าอยู่ยิ่งนักขายกาแฟจะขายขนมแล้วมาขายลอตเตอรี่หรืองั้นก็เปิดร้านชำไปเลยก็จบแล้วก็ผมไม่ได้ว่าใครนะครับแต่ว่าเป็นเรื่องปกติวันนี้เราต้องช่วยๆกันดูช่วยๆกันจ่ายช่วยๆกันเห็นแบ่งสรรกันและชีวิตจะมีความสุขแค่นี้เองรายการเดินครอบคลับลาแล้วครับบ๊ายบายไม่ได้ว่าใครนะครับสวัสดีครับ